สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ สามสิบห้า คุณดูอารมณ์ดีจัง ปุริมถามคนที่กำลังร้องเพลงหงุงหงิงในลำคอ พลางตีไข่ขาวกับเนยให้ฟู อยู่บนโต๊ะกลางครัว หญิงสาวเงยหน้ามองเขา ริมฝีปากสีอ่อนยิ้มกว้าง อวดฟันขาวที่เรียงตัวกันสวย มาตาลดามาทำขนมกับเขาตั้งแต่เช้า วันนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน เลยส่งข้อความบอกเธอ หญิงสาวไม่ได้ปล่อยผมยาวสยายเหมือนทุกครั้ง เพราะกังวลว่าเส้นผมจะร่วงใส่ขนม เธอถักเปียล้อมศีรษะ เกล้าไว้ง่ายๆ แน่นอนว่าวีนัสเป็นคนทำให้ เมื่อรู้ว่าหลานสาวจะมาบ้านปุริม ช่วงนี้มีเรื่องดีๆ ฉันเลยอารมณ์ดี มาตาลดาตอบ พลางตีไข่ต่อ ท่าทางตั้งอกตั้งใจ ปุริมที่กำลังหั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นบางๆ หันไปมองเธอ คิ้วหนาของชายหนุ่มขมวดเล็กน้อย ขณะมือขาวสะอาด หั่นผลไม้อย่างรวดเร็วและชำนาญ ไม่เสียจังหวะสักนิด ยามเขาเอ่ยถามต่อ ด้วยน้ำเสียงสบายๆ แต่ดวงตาเป็นประกายวูบวาบ เล่าได้ไหม เรื่องดีๆที่ว่าคืออะไร ก็ได้เจอคนดีๆ อย่างนี้นี่เอง ปุริมพูดเสียงราบเรียบ สักพักก็เอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มนวล จนคนข้างๆไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนล้วงความลับอยู่ คุณคงได้เจอคนดีๆมาหลายคนนะมาตา แต่บางคนต่อให้หน้าตาดูดี บางทีก็ไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับเราหรอก คบได้แต่ต้องห่างๆ อย่าให้ความใกล้ชิดมาก ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายหน้าตาดี เขาอาจเจ้าชู้ก็ได้ เห็นด้วยไหม ฮึ มาตาลดาเงยหน้ามองคนที่นั่งหั่นผลไม้ข้างตนเอง หญิงสาวย่นคิ้วอย่างสงสัย คุณคิดอย่างนั้นหรือเป็นหนึ่ง อืม ถ้าอย่างนั้นฉันก็มาบ้านคุณบ่อยๆไม่ได้แล้วสิ ต้องคบกันห่างๆ เราทำขนมด้วยกันทุกวันแบบนี้ เรียกว่าใกล้ชิดมากเกินไปไหม ไม่ ไม่ใกล้ชิดมากเกินไป จริงๆ กำลังดีแล้วล่ะ ปุริมลืมตัว หันมาแยกเขี้ยวใส่ ก่อนนึกขึ้นได้รีบกระแอมอย่างขัดเขิน เพราะตนเองเผลอแสดงความรู้สึกจนเกินงาม ชายหนุ่มเม้มปากนิดๆ หมายถึงผมหรือที่มาตาบอกว่าเจอคนดีๆในชีวิต ใช่สิ มาตาลดารับคำ คนข้างตัวเธอถึงกับหัวใจพองโตและยิ้มกริ่ม เสหยิบสตรอเบอรี่ใส่ปากชิม รสมันหวานผิดปกติหรือเปล่านะ แต่เขาชอบจัง ทั้งคุณ ทั้งพี่ยวนตา ทั้งโอลีฟ ป๊อปอาย แล้วก็พลูโต ฉันชอบเหมือนกันเลย มีแฉลบเกือบเฉือนนิ้ว ดีว่าระวังทัน ปุริมปลายตามองคนข้างตัวทันที คุณชอบผมเท่า ยวนตาที่ชอบหาเรื่องทะเลาะกับคุณ และปล่อยข่าวเรื่องคุณในแง่ไม่ดีบ่อยๆงั้นเหรอ เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วนะคะ ใช่ สองสามวันมานี้ยวนตาเปลี่ยนแปลงไป ราวกับคนละคน วันก่อนน้าวีนัสบุกบ้านคู่ปรับฝีปากของเธอ แล้วรื้อกระเป๋าราคาแพงทั้งหลายของยวนตา ขนใส่หลังรถน้าวีนัส หายกันไปทั้งวัน ก่อนกลับมาตอนดึก พร้อมเงินก้อนหนึ่ง สีหน้าของน้าวีนัสดูยิ้มแย้มผ่องใส และสาแก่ใจแปลกๆ ส่วนยวนตาเหมือนคนโดนบังคับ ให้กลืนบอระเพ็ดขมๆก็ไม่ปาน หากเงินที่ได้มาก็ช่วยให้เธอเป็นอิสระจากชายน่ากลัวสองคนนั้นได้ ชอบผมเท่ากับสัตว์เลี้ยงสามตัวนั่น ฉันเห็นว่าพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว มาตาลดาพูด ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณเห็นผมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเหมือนกันใช่ไหม มาตาลดาย่นคิ้ว หันไปมองปุริม ชายหนุ่มยังหั่นสตรอเบอรี่ต่อ สีหน้าไม่เปลี่ยนไปสักนิด ดวงตาทอดมองสิ่งที่อยู่ในมือ และดูเหมือนเขาจะรับรู้ได้ว่าเธอมองเขาอยู่ ชายหนุ่มหันขวับมา ดวงตาคมที่ชอบมองแบบเย็นชา และทำให้เป็นผู้ชายไร้อารมณ์นั้น ตอนนี้ค่อยๆโค้งหยีเป็นรูปพระจันทร์คว่ำ คิ้วข้างหนึ่งเลิกสูง เหมือนล้อเธอนิดๆ และส่งรอยยิ้มมาให้ <laughs> แสบตา มาตาลดากระพริบตาปริบ รีบก้มหน้ามองชามไข่ที่ตีจนยอดขึ้นฟู มือตีแรงกว่าเดิม เมื่อกี้เขา เขาเกี้ยวพาราสีเธอใช่ไหม หัวใจดวงน้อยเต้นโครมคราม ไม่สิ เขามีคนที่ชอบอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ผู้หญิงสวยๆคนนั้น หัวใจที่เต้นโครมครามแทบยุบตัวลงทันใด มาตาลดาห่อไหล่ หน้าหมองลงเมื่อคิดแบบนี้ แต่เขาก็ไม่เคยบอกว่าชอบผู้หญิงคนนั้นนี่ ตาเรียวยาวของมาตาลดาเบิกโต กรอกไปมาอย่างใช้ความคิด ปุริมเหลือบมองคนข้างกายแล้วอมยิ้ม กลั้นหัวเราะไว้อย่างยากเย็น เจ้าหล่อนจะรู้ตัวไหม ว่ากำลังทำหน้าปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปมา เหมือนคนเป็นโรคไบโพล่า สองบุคลิกไม่มีผิด เดี๋ยวก็ขมวดคิ้วครุ่นคิดจนหน้าสลด เดี๋ยวก็ทำตาโต เหมือนมีเรื่องให้ดีใจ ไปร่อนแป้งเถอะ ที่ทำอยู่นะ พอแล้ว ชายหนุ่มบอกเบาๆ ฮะ อ๋อ ค่ะได้ มาตาลดาเดินไปที่มุมโต๊ะอีกด้าน และร่อนแป้งด้วยกระชอนใส่ชาม ตามสัดส่วนที่ปุริมเคยบอก หญิงสาวเขย่ากระชอนร่อนแป้งไป แต่ใจยังคิดถึงเรื่องที่ชายหนุ่มพูดเมื่อครู่ เลยเผลอยกกระชอนสูงเกินไป ฝุ่นแป้งสาลี คลุ้งขึ้นมานิดหน่อย มาตาลดาคันจมูก จึงเอานิ้วเปื้อนแป้งถูเบาๆ จนทิ้งคราบขาวไว้ หญิงสาวสูดลมหายใจแรงๆ แล้วก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ มาตา คะ หญิงสาวหันไป แล้วพลันชะงัก เบิกตามองคนที่เดินเข้ามาใกล้ตนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ปุริมยืนอยู่ชิดกายเธอ มือข้างหนึ่งเท้าลงบนโต๊ะ และก้มใบหน้าลงมา ใกล้จนมาตาลดาได้กลิ่นน้ำหอมเย็นๆ ของผู้ชายจากเรือนกายเขา เธอทำอะไรไม่ถูก ดวงตาสีเข้มของเขา เหมือนลูกแก้วสวยที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา และในลูกแก้วคู่นั้นก็สะท้อนเงาภาพเธอกลับมา ปุริมก้มลงมาใกล้มากขึ้น ใกล้จนหากมาตาลดา เขย่งขายื่นหน้าอีกนิด อีกนิดเดียวเท่านั้น จมูกเขาก็จะแตะโดนจมูกเธอ เลอะไปหมด เสียงทุ้มนุ่มนวลของเขาดังขึ้น ก่อนปุริมจะใช้ผ้าเช็ดหน้าในมืออีกข้าง เช็ดคราบแป้งบนปลายจมูกมาตาลดา อย่างแผ่วเบา มาตาลดามองเขาอึ้งๆ ปุริมใช้มืออีกข้างเชยคางเธอขึ้น ทอดสายตาอ่อนโยน ยามเคลื่อนมือเช็ดคราบแป้ง บนปลายจมูกเธอด้วยความอ่อนโยน และทนุถนอม เช็ดแก้มสองข้างที่เนียนเปล่งปลั่ง มีเส้นเลือดฝอยเล็กๆ กระจายอยู่ใต้ผิวขาว คนที่กรีดมีดลงบนเนื้อหนังคนอื่น โดยไม่กระพริบตาสักนิด ตอนนี้แม้แต่รอยจางๆจากผ้าเช็ดหน้าเขาก็ไม่อยากทิ้งไว้บนแก้มของมาตาลดา มาตาเช็ดเองดีกว่า มาตาลดาบอกพลางยกมือหมายจะจับผ้าเช็ดหน้าแต่ชายหนุ่มขยับหนีเขาส่ายหน้าแล้วยิ้มก่อนบรรจงเช็ดคราบแป้งบนใบหน้าเธออย่างอ้อยอิ่ง เวลาร่อนแป้งหรือผงต่างๆอย่ายกสูงเกินไปควรร่อนให้ใกล้กับพื้นวัสดุรองรับเพราะจะช่วยให้แป้งกักเก็บอากาศได้มากถ้าแป้งจับตัวเป็นก้อนเมื่อใช้นิ้วกดจะคลายตัวร่วงผ่านตะแกรงถ้าแป้งไม่คลายตัวหรือมีสิ่งแปลกปลอมติดตะแกรงก็ทิ้งไป เราจะร่อนเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งสำหรับเค้กที่มีไข่ไก่เป็นส่วนผสมหลักต้องร่อนแป้งอย่างต่ำ สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้แป้งเก็บอากาศให้ได้มากที่สุดเนื่องจากส่วนผสมเค้กจะต้องเบาที่สุด เสียงเขาทุ้มต่ำเป็นจังหวะเหมือนเสียงดนตรีลมหายใจรดหน้าเธอเบาๆยามเขาพูดมาตาลดาใจสั่นจนไม่รู้จะวางมือไม้ไว้ตรงไหนแล้วหญิงสาวหน้าร้อนฉ่าด้วยความอายและมันฟ้องปุริมด้วยสีชมพูเรื่อที่พวงแก้มทั้งสองข้างกับริมฝีปากที่ขยับยุกยิกเดี๋ยวเม้มเดี๋ยวเพเยอ มันหน้ามันเขี้ยวนัก คุณหมอหนุ่มคาดโทษในใจแล้วปล่อยมือจากคางมนเขาเอียงคอยิ้มกริ่ม เข้าใจไหม ฮึ ผมถามว่าเข้าใจไหมเรื่องการร่อนแป้งผมเพิ่งบอกเคล็ดลับเล็กๆไปให้นะ อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจ มาตาลดาพูดพลางลอบถอนหายใจเบาๆหันไปร่อนแป้งต่อหัวใจยังเต้นไม่เป็นสัมปุริมมองเธอแล้วขยับไปหั่นผลไม้ตามเดิม ภายในห้องครัวขนาดกว้างแม้ขนมที่ทั้งสองคนยังทำไม่เสร็จไร้กลิ่นหอมหวนของเค้กอบใหม่ในเตาแต่กลิ่นหอมหวานของความรักที่เริ่มก่อตัวและเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยก็โอบล้อมกรุ่นกายทั้งสองคน บางคราชายหนุ่มรูปร่างสูงที่สวมผ้ากันเปื้อนสีฟ้าก็เหลือบมองผู้หญิงข้างๆก่อนอมยิ้มแล้วก้มหน้าทำงานต่อหลังจากนั้นไม่กี่นาทีผู้หญิงที่สวมผ้ากันเปื้อนสีชมพูก็เป็นฝ่ายแอบมองเขาแล้วรีบก้มหน้าทำงานต่อสลับกันไปมาอย่างนี้หลายครั้งหลายครา กระทั่งในที่สุดทั้งสองคนก็หันหน้ามาพร้อมกันต่างฝ่ายต่างสบตาเก้อเขินและหลบตากันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เก็บกวาดของบนโต๊ะทิ้งลงพื้นแล้วหันมาช้อนตัวหญิงสาวขึ้นไปนั่งบนโต๊ะเขาจ้องตาเธอแล้วบอกว่าผมรักคุณมาตาลดาเป็นของผมซะเถอะก่อนดึงผ้ากันเปื้อนออกจากตัวเธอด้วยท่าทางที่เร่าร้อนและดุดัน โอ๊ยมาตาทำอะไรของเธอเนี่ย สิริพรร้องลั่นพลางคำแขนป้อยๆมองเพื่อนที่นั่งระบายสีปลอกหมอนด้วยสายตาต่อว่ามาตาลดาขึ้นชื่อนักเรื่องหยิกเจ็บหญิงสาวไม่ไว้เล็บแต่สามารถหยิกบิดเนื้อได้เจ็บถึงใจเวลาเจ้าตัวต้องการทำร้ายร่างกายใครขึ้นมา ไม่แค่หยิกแขนนะจะหยิกให้ทั่วตัวเน้นตรงปากด้วยพูดอะไรออกมาน่ะ มาตาลดาขู่แต่แก้มแดงหญิงสาวถลึงตาใส่เพื่อนสนิทสิริพรลอยหน้าลอยตาไปมายั่วอารมณ์ แหมหรือไม่จริงออกจะโรแมนติกทำไมนะเป็นหนึ่งไม่ฉวยโอกาสซะเลยเฮ้ยสุภาพบุรุษเกินไปสาววายช่างจิ้นอย่างฉันก็เซ็ง ไม่ต้องเลยเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว เขาบอกหรือเปล่าว่าใคร ไม่ได้บอกแต่เคยเห็น มาตาลดาพูดมือยังแต่งแต้มสีสันบนปลอกหมอนไม่หยุดทั้งสองคนนั่งบนเสื่อผืนใหญ่ตรงหน้าบ้านของมาตาลดาหญิงสาวขนงานออกมาทำนอกบ้านเช่นเคยโดยมีสิริพรที่กลับจากทำงานแล้วมานั่งนั่งนอนนอนกินขนมเป็นเพื่อน วีนัสได้ยินเสียงโวยวายของสิริพรน้าคนสวยของมาตาลดายกถาดใส่เหยือกน้ำสีเขียวเข้มมาด้วยเธอเดินมานั่งบนเสื่อข้างๆสาวทั้งสองคนถามด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มแต่ดวงตาเป็นประกาย มีอะไรกันเหรอ ไม่มีค่ะนาวี มาตาลดารีบบอกมีค่ะมาตาลดาเขาเล่าว่าไปทำเค้กกับเป็นหนึ่งแล้วเป็นหนึ่งก็ทำให้เจ้าตัวหัวใจเต้นตอนนี้หลานสาวของนาวีกำลังใจแตกค่ะรีฟันธงนะว่าตอนนี้มาตาของเรากำลังจะตกหลุมรักครูสอนทำเค้กแล้ว แต่เอ หรือจะรักไปแล้วก็ไม่รู้ รี มาตาลดาร้องลั่นเอาสีป้ายแก้มเพื่อนอย่างโมโหหน้าร้อนวูบวาบ นี่น่ะนี่น่ะปากนะปากมาตาแค่บอกว่ารู้สึกแปลกๆปรึกษาอะไรไม่ได้เลย ไปปรึกษาอะไรนางนางก็เป็นหนึ่งในอนาคตสมาชิกหมู่บ้านคานทองเหมือนกับเรานั่นแหละมาตาดูหน้าสิ วีนัสแซงบีบแก้มสิริพรไปมาก่อนทำหน้าหดหู่ รู้จักสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่เรียกว่าครีมบำรุงผิวกับเขาบ้างไหมรีหยาบมากกระด้างกว่าหลังมือน้าอีกไปปรึกษาเรื่องผู้กับคนที่ไม่เคยกินผู้มาตลอดชีวิตจะได้เรื่องหรือไงนาวีนี่นาวีคนนี้ วีนัสพูดแล้วก็ตบอกอึมๆของตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความรักถามมาสิมาตานาวีจะบอกเองไหนพูดมาซิว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างมาตากับเป็นหนึ่ง มาตาลดามองหน้าวีนัสทีมองหน้าสิริพรทีก่อนเก็บพู่กันเพ้นภาพจิตใจเธอไม่สงบเลยดอกพวงครามบนปลอกหมอนจึงดูเหมือนหนอนบุ้งสีฟ้าแกมม่วงชอบกล คือว่า มาตารู้สึกแปลกๆเป็นหนึ่งเขา คนไม่เคยติดอ่างตอนนี้พูดไปหยุดไป หลุบเปลือกตาลงต่ำจนวีนัสถอนหายใจอย่างเอ็นดู โถเด็กน้อยของแม่โตเป็นสาวพอมีความรักก็ไร้เดียงสาเหลือเกินบริสมาตาคิดว่ามาตาชอบเป็นหนึ่งแต่ว่าเป็นหนึ่งเคยบอกไว้ว่ามีคนที่ชอบแล้วคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมากแต่เป็นหนึ่งก็ทำท่าแปลกๆเหมือนเขาชอบมาตาตอนนี้มาตากำลังมีความคิดว่าจะทำยังไงดีให้เป็นหนึ่งเลิกชอบผู้หญิงคนนั้นแล้วหันมาชอบมาตาเหมือนที่เขาทำให้มาตารู้สึกว่าเขาชอบมาตาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว วีนัสยกมือทำหน้าเหลือหลา ที่นั่งกลุ่มนี้จริงๆคือจะทำยังไงที่จะแย่งผู้ จ้า เดี๋ยวมา วีนัสลุกเดินเข้าไปในบ้านปิดประตูแล้วก็ทำท่ากรีดไม่มีเสียงกระทืบเท้าแรงๆก่อนสูดลมหายใจเข้าอกลึกๆแล้วพึมพำ ได้ใจอีวีนัสเหลือเกินต้องแซบแบบนี้แหละทายาทนางวี วีนัสกระแอมแล้วปรับเปลี่ยนสีหน้าก่อนเดินออกไปนั่งบนเสื่อตามเดิมเอ่ยเสียงอ่อนเจือตำหนิน้อยๆ ไม่งามเลยมาตาคิดแบบนี้ไม่ได้นะ แต่มาตาคิดว่า มาตาน่าจะแอบชอบเป็นหนึ่งแล้วค่ะนะวี มาตาลดาสารภาพเสียงเบาสิริพรอึ้งกับการรัวคำสารภาพของเพื่อนสาวได้แต่กระพริบตาปริบๆนี่เธอไม่ได้ใส่อย่างที่คิดใช่ไหมเนี่ย มาตาลดาหันไปมองเพื่อนมองน้าสาวที่รักเหมือนแม่แล้วถอนใจใหญ่หญิงสาวก็สับสนตัวเองเหมือนกันเธอรู้สึกดีกับปุริมที่แรกเริ่มจากความเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้เวลาอยู่ใกล้เขาไม่มีสักครั้งที่หัวใจจะไม่เต้นรัว ยามใกล้ชิดกายกันเธอจะรู้สึกแปลกๆคล้ายมีอะไรบางอย่างในช่องท้องเช่นที่เคยอ่านในนิยายประโลมโลกที่สิริพรคลั่งไคล้ตอนไปเที่ยวบ้านอีกฝ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อใช่แล้วเหมือนมีผีเสื้อนับพันกระพือปีกอยู่ในท้องมาตาลดาขยับตัวนั่งชันเข่าเอาคางเกยไว้บนนั้นแล้วพูดเสียงเบา มาตาแย่มากเลยใช่ไหม ก็ไม่หรอก วีนัสยิ้ม พลางเอามือลูบศีรษะหญิงสาวอย่างเอ็นดู มันเป็นธรรมดาของเราที่จะรู้สึกหวงแหนและอยากครอบครองคนที่เรารัก ไหนเรามาวิเคราะห์กันสิว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นยังไง มาตาแน่ใจนะลูกว่าตัวเองรู้สึกพิเศษกับเป็นหนึ่งจริงๆ มาตาลดาเงียบไป ปล่อยให้วีนัสลูบเรือนผมยาวเบาๆ หญิงสาวพูดเสียงอ่อน ค่ะ มาตาไม่เคยหัวใจเต้นแรง เวลาอยู่กับเพื่อนคนอื่น มาตาไม่เคย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นขนนกที่เบาหวิว เวลาสบตากับคนอื่น เหมือนตอนสบตากับเป็นหนึ่ง มาตาไม่เคยรู้สึกมีความสุข เวลาอยู่ใกล้เพื่อนคนไหน มากเท่าตอนใช้เวลาทำขนมกับเป็นหนึ่ง มาตาเป็นห่วงเขามากตอนที่เขาไม่สบาย กังวลใจเวลาเห็นเขาขมวดคิ้ว และอยากรู้ว่าเรื่องอะไรเนาะที่ทำให้เขากลุ้มใจ ถ้าความรู้สึกพวกนี้เรียกว่าความชอบ หรือความรัก มาตาก็คิดว่ามาตากำลังชอบเป็นหนึ่ง และคงใกล้จะตกหลุมรักเขาเข้าแล้วด้วย วีนัสทำเสียงจี๊จ๊ะ แกว่งนิ้วชี้ที่ต่อเล็บ และติดเพชรเทียมสวยงาม อย่าเพิ่งคิดมาก ถ้ามาตายังไม่มั่นใจในความรู้สึกตัวเอง มาตาต้องถามตรงนี้ วีนัสกดนิ้วชี้บนหน้าอกซ้ายของตนเอง ซิลิโคน สิริพรถาม เดี๋ยวตบปากแตก หัวใจค่ะ หัวใจ รีล้อเล่นนา สิริพรแย่ แต่อดหัวเราะกากไม่ได้ ถามยังไงคะนวี หญิงสาวเงยหน้ามองอย่างสงสัย มาตาก็ต้องหยุดไปพบเป็นหนึ่งสักระยะ และอยู่กับตัวเอง แล้วถามตัวเองว่าเวลาห่างเขา เราคิดถึงเขามากไหม มันมีความรู้สึกกระวนกระวาย อยากเห็นหน้าเขาหรือเปล่า ปรารถนาอยากจะกลับไปหาเขาไหม มีความสุขในชีวิต เมื่อไม่มีเป็นหนึ่งหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่มาตาลดารู้สึกแบบนั้น นั่นแหละ หนูรักเขาแล้ว ไม่ใช่แค่ความชอบ มันจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบมิตรภาพระหว่างเพื่อนไหมนะวี มาตาลดาถามต่อ เด็กโง่ เคยอยากอยู่ใกล้ยายหนูรีตลอดเวลาไหม รู้สึกอายวาบหวิว เวลาอยู่ใกล้ยายรีไหมล่ะ ฟังนะนะ มิตรภาพเป็นความรู้สึกดีหรืออบอุ่น ที่ได้ใกล้ชิดกัน แต่ไม่ถึงขนาดต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอด แต่ความรักสิ มาตาลดาหันไปมองสิริพรแล้วกลืนน้ำลายเอามือลูบแขนที่ขนลุกเบาๆ ไม่ต้องแสดงท่าทางออกมามากขนาดนั้นก็ได้มั้งมาตา เพื่อนสนิทถลึงตาใส่ ลองดูนะลูกสาวถอยห่างออกมาแล้วพิจารณาความรู้สึกยามไม่มีเป็นหนึ่งให้ดีวิธีของนาวีไม่ใช่แค่ให้คำตอบกับตัวมาตาเองคนเดียวแต่จะให้คำตอบกับอีกคนด้วยเช่นกัน ใครคะ เป็นหนึ่ง วีนัสยิ้ม มาตาบอกว่าเขาเคยพูดว่ามีคนที่ชอบไม่ใช่หรือแต่เขาก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกพิเศษให้หนูบางทีการที่มาตาถอยห่างออกมาไม่ต้องไปทำขนมสักระยะอาจทำให้มาตาลดารู้ความในใจของผู้ชายคนนั้นก็ได้ว่าจริงๆเขาคิดยังไงกันแน่ สิริพรนั่งขัดสมาธิคิดตามที่วีนัสผู้ผ่านสนามรักมาอย่างโชคโชนแล้วก็ย่นคิ้วยกมือขอขัดจังหวะเพื่อถาม มันจะได้ผลหรือคะ ได้สิมั่นใจได้เลยช่วงนี้มาตาไม่ต้องไปหาเป็นหนึ่งไม่ต้องรับโทรศัพท์และไม่ต้องตอบข้อความใดๆทั้งสิ้นน้ามั่นใจว่าภายในเจ็ดวันนี้มาตาจะได้รับคำตอบของทุกคำถามแน่นอน สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ